สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้วันอะไรอ่ะ วันพุธนะคะ เช่นเดิมค่ะ อันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะ แต่วันนี้บีไม่ได้ได้รีบนะคะ ไม่ได้รีบไปไหนเลย แต่ว่าคือแบบ บีเพิ่งจะออกมาจากซาวน่าค่ะ แล้วก็ก็คือไปบ้านพักร้อนมา แล้วก็กลับมา แล้วรูขุมขนมันกำลังเปิดค่ะ ก็เลยแบบ เออ มันเป็นโอกาสดีที่จะแบบ ได้แปะอะไรเงี้ย ก็โอเค นี่ก็เริ่มตึงแล้ว หิวค่ะ ออกจากซาวน่ามาแล้วก็หิวจัด แล้วก็คือแบบขี้เกียจทำกับข้าวค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ สิ่งที่ได้ มาม่าค่ะ แต่ว่าบีมีไอ้นี่ด้วยนะ มาไม่มาม่าไม่ธรรมดาค่ะ อันนี้กินแบบไฮโซ เนี่ยค่ะ ทายถูกปะคะว่าอะไร เนี่ยค่ะ ทายถูกปะคะ มันจะกรุบกรุบ กรุบกรุบแต่ไม่กรอบอะค่ะ บ้านเราก็มีค่ะ แถวสมุทรเอ่อสาครเอ้ยสมุทรอะไรอะ สมุทรสาครปะคะ เออใช่ ลองทายดูค่ะ มันคืออะไรอะ บอกเลยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าบีลีไล <laughs> อันนี้คือหอยหลอดนะคะ หอยหลอดค่ะ มันเป็นกระป๋องอะค่ะ บีไปซื้อมาอ่าตอนที่บีไปเที่ยวที่ เอสปาเนียเนี่ยนะ สเปนนะคะ สเปนมา เดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะแป๊บนึง อืม แล้ว นะคะ มันเป็นแบบเนี้ย คือไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรอะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันคือเอ่อนาวายา นาวายาก็คงเป็นไอเนี้ยมั้งคะ คงจะแปลว่าหอยหลอด <laughs> คิดว่านะคะ คงจะแปลว่าหอยหลอด บีจำไม่ได้ว่าซื้อมากี่ยูโรอะ ก็คือของจากเอสเอสปาเอ่อเอสปาเนียเอ่อจากสเปนเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์จากสเปน บีจำไม่ได้ คือคงไม่แพงมากหรอกบีว่า เมื่อศุกร์ที่แล้วค่ะบีกินตัวใหญ่ไป หมายถึงว่าคือตัวใหญ่กว่านี้ค่ะ ก็คือเป็นกล่องแพ็คใหญ่กว่านี้ค่ะ แพ็คยาว ก็เลยมาใส่มาม่าซะเลย ตอนแรกกะจะกินเปล่าๆก็เลยเออ ต้มมาม่าแล้วก็เออใส่ไปเลยดีกว่า มาม่ามีไข่อะวันนี้ไปกินมาม่าอ่า ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่คือแบบมันยังไม่แซ่บพอค่ะบีก็เลยใส่อันนี้ไปหน่อยอะ เครื่องปรุงรสอะค่ะ อันนี้เป็นเนื้อ บีแนะนำเลยนะ อันนี้อร่อยมากเลยอะ เหลือไม่เยอะแล้วอะ นิดเดียวละ เดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มค่ะ อันนี้ เครื่องปรุงรสเนื้อค่ะ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรเงี้ย ก็คือแบบใส่แล้วอร่อยมาก แต่คือไม่เนื้อ คือแบบถ้าบีกินแบบ เอ่อ มาม่าอะไรเงี้ย บีก็จะใส่ตลอดเลยค่ะ ก็รวมๆกันไป เช่นเคยค่ะ มีอะไรก็รวมๆไป <laughs> กินได้เหมือนเดิม ช่วงเนี้ยที่ฟินแลนด์อันเนี้ยถูกมากเลยอะ อันเนี้ย อะไรนะ ลูกพลับบ้านเราอะค่ะ ที่ฟินแลนด์เขาเรียกว่า persimmon persimmon นะคะอันเนี้ย เอ่อ ถูกมากเลยอะ ช่วงเนี้ยค่ะมันจะมา แล้วก็ถูก แต่บางที่ก็ยังแพง เออ แต่บางบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเมื่อวานเนี้ยบีซื้อไปฝากเพื่อนนะคะ ซื้อ เอ่อ ซื้อไปฝากเพื่อน เอ่อ สี่ สี่กล่อง ห้ายูโรก็ตกประมาณแบบเอวกว่าอะไรเงี้ย ยูโร ยูโรกว่าๆ แล้ววันนี้บีไปบ้านพี่อีกคนนึงซื้อไปฝากเขา จะซื้อไปฝากเขาค่ะ มันเขียนว่าก็คือกล่องแบบเดิมที่บีซื้อเมื่อวานเนี้ยจากช็อปใหญ่กว่า กล่องแบบเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลย เป็นกล่องอะนะคะ หกลูก เอ่อ ราคาที่บีดูวันนี้ช็อปที่เล็กกว่าก็คือ เอ่อ สามยูโรยี่สิบเก้าเซนต์นะคะ คือแบบแพงมากเลย คือแบบเท่านึงเลยอะ งงมากเลย ก็เลยบอกพี่เขาบอกว่า เออเนี่ยพี่คือแบบจริงๆอะอยากซื้อมาให้กินนะ แต่คือแบบมันไม่ใช่ที่จะซื้อมา <laughs> คือมันแพงกว่า <laughs> ตลกดี ก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยหวานค่ะ แต่ถ้าหน้าแบบจะเข้าแบบ เดือน เดือนเนี้ย เดือน เดือนสิบ เอ้ยไม่ใช่ เดือนสิบเอ็ด เดือนโยลูกู เอ้ย อะไรนะ เอ่อ ธันวาค่ะ พฤศจิกาธันวาอย่างเงี้ย จะหวานมาก หวานแล้วก็ถูกค่ะ แล้วก็ช่วงเนี้ย ช่วงแบบ ธันวาอย่างเงี้ย จะเหลือประมาณ เอ่อ กิโลละ เก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ แล้วก็ไอ้พวกแบบส้มก็เหมือนกันค่ะ เก้าสิบเก้าเซนต์ แล้วก็ช่วง เอ่อ ธันวาคมจะแบบหวานสุดแล้วค่ะ เพราะว่าบีกินทุกปีก็คือ เกือบค่ะ <coughs> ก็ถึงว่าเขาบอกเวลากินข้าวห้ามพูด กินก่อนแล้วกันนะคะทั้งนั้นนะ <coughs> ไม่ใช่น้ำมันเมื่อกี้ น้ำน้ำซุปอะ โอ้ย ใส่ผักเยอะมากเลยอะ มีแครอทแล้วก็ถั่ว ถั่วที่เหลือจากเมื่อวานเนี่ยค่ะ ไม่ไม่อยากกินตำถั่วแล้วอะ แล้วก็แล้วก็ผักผักกาดที่ทำสุกี้ค่ะเหลืออยู่ ก็เอามาใส่รวมๆกัน มาล่าสเม เอาขยะไปทิ้งมา เดี๋ยวก็ต้องไปต้มให้ค่ะ บอกอย่าเพิ่งต้มรอ เดี๋ยวมันไม่ร้อน เขาจะกินวุ้นเส้นนะ มาม่าวุ้นเส้นเหมือนกัน ยูฮา <coughs> ไล่ตังกว่าสุดเลยนิดไว้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาขอไปเปิดเตาแก๊สแป๊บนึงอะ มาต่อค่ะ บีคงต้องไปต้มมาม่าให้เขาอะ เขาจะกินวุ้นเส้น แต่ก็คือต้องใส่แบบบีทุกอย่างเลยนะ นี่บีเติมพริกหน่อยนึง เขาก็ต้องใส่พริกอะ กินอะไรก็ต้องกินเหมือน อืม ยาว <coughs> ยาวไปหน่อย ทับทิมลูกกระเดือก พรุ่งนี้บีจะไปอ่ะ ในตัวจังหวัดอะค่ะ ไปเฮลซิงกิ ไปลงนามถวาย อะไรอะค่ะ พรุ่งนี้ บีเคยกินเอ่อมาม่าแบบเนี้ยค่ะแบบเนี้ยเป็นเส้นแบบเนี้ย กระเด็นเข้าตาเลยแบบเข็ดเลยไม่เอาละ ขยาดมากเลยบอกบอกตามตรง มันไม่ใช่อะไรที่แบบดีเลย เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยอะ บีก็ไม่เข้าใจ <coughs> ทำไมเวลาบีกินพริกแล้วแบบเสียงมันค่อยๆแบบหายไปเรื่อยๆอะ เคยสังเกตป่ะคะดูในคลิปอะบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน Itsekin voi tehdä juo.
Häh?
Siinä on, kato, vihannekseni kaara vai?
Minä en oo kyllä oikein, minä en osaa tätä, kato. Ai siis mitä?
Vihanneksi vai tohon kattilaan kaada. Kokeile vaan. Mm. Kyllä se osaa. ฉันทำไม่เป็นหรอกเธอ
Aika paljon näitä vihanneksia.
Oikeesti. Ei ole niin paljon kuin kuvittelet. Joo, siihen vaan. Joo. Isäs voi laittaa navaja siihen päälle. Sitten laittaa kannen päälle. Kannen kiinni hetkeksi aikaa. Joo. ดีใจพรุ่งนี้จะได้ลงไปถวายน้ำแล้ว คือจะได้ไปเฮลซิงกิอะค่ะ <coughs> ไปเฮลซิงกิไปถวายน้ำ อืม บีก็เรียกไม่ถูกอะ ไปอ่า ลงชื่อถวาย ความอาลัยใช่ บี ค่ะ ก็เข้าใจกันนะคะ แข็งแล้ววะ อืม สิบสองนาทีกว่าแล้วไปดีกว่า มากินให้ทุกคนอยากกินด้วยเฉยๆแล้วก็จะไปแล้ว บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีวันพุธตอนดึกๆเย็นๆนะคะ <laughs> แล้วแต่ว่าที่ไหน เอ่อ มันจะเวลาอะไรยังไง โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามบี บ๊ายบายค่ะ